มันคืองูยักษ์หรือว่านาคีอ่ะ
งูเหรอโอ้โหตายแล้ว
เคยเห็นนาคีเปล่านั่นน่ะมันตัวนาคีเห็นไหมล่ะโห
เป็นลมแปลบโอ้โห
ยาวมากเลย
ตัวยังใหญ่เลยอ้อม
เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันฟักไข่ระเบิดได้ด้วยนะ
คำเดียวหมดตัวเลยนะ
สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะเอาชีวิตรอดลึกเข้าไปในประตูลับใต้ดินพิศวงกันนะภายใต้ในประตูลับใต้ดินแห่งนี้มันจะมีอะไรให้เราตามค้นหากันบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยเนาะ และก็เริ่มแรกนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map เนาะเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นมาให้เราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวก pickaxe ไม้ดาบไม้แล้วก็ธนูไม้นะคะแล้วเราก็ต้องมาคุยกับผู้คุมกุญแจก่อนค่ะ และเอากุญแจไขประตูใต้ดินแล้วโดดลงมาใต้ดิน
โอ้ สูงจุง
เราก็จะพบว่ามันจะเป็นถ้ำใต้ดินเนาะ ซึ่งมันก็จะมีคนที่มาก่อนหน้าเรา
โอ้โหเหลือแต่โครงกระดูก
เขาคงจะตายมานานแล้ว คงจะแข็งแห้งแล้งอ่ะโดนหนูกัดแท้หมดเลยอ่ะดูดิ หนูตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ แล้วอยู่ในนี้เราจะกินอะไรหรอ ไม่เห็นมีของกินเลยแล้วเจอหนูตะเภาด้วยโอ้ทำไมหนูดูจุง
เฮ้ยนี่ไงต้นเหตุ
อ๋อเดี๋ยวลืมไป ตอนนี้เรามีหัวใจอยู่แค่4ดวง หลอดเลือด4อันเนี่ยไม่น่าจะรอดนะ
น่าดิมาทำยังไงล่ะเนี่ย
ก็ต้องหาของกินไงเขาเจอแล้วโกเบอรี่ เพราะว่าตอนนี้เราจะต้องอิ่มไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราโดนโจมตีหรือว่าตกจากที่สูงนิดหน่อยแล้วก็หัวใจของเรามันก็จะลดพวบๆเลยเนาะ ตอนนี้เราสุ่มเสี่ยงมากเลยอะเพราะว่าเรามีหัวใจอยู่แค่4ดวงเองอะ
เฮ้ยตัวอะไรน่ะออกเหรอ
โอ้ยแล้วใช่มั้ง
มีเขี้ยวด้วยอ่ะ
เสื้อกล้ามสีขาวเลยอะโอ้ยชีวิตมันไม่ปลอดภัยแล้วอะดูดิ
แล้วเวลาเราฆ่ามอนได้นะเราก็จะได้เอาทองไปช้อปปิ้งด้วย
เราจะต้องฆ่าพวกม็อบนะ เพราะว่าพวกม็อบเนี่ยมันจะ drop เหรียญทองให้เรานะ เราก็สามารถเอาเหรียญทองเนี่ยไปขายให้พ่อค้าแล้วก็ไปแลกของมาได้นะคะ แต่เขาว่ากันว่าในประตูที่มีความลับอยู่ใต้ดินเนี่ย มันจะมีความลับที่ลึกลงไปเรื่อยๆนะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องหาผู้คุมกุญแจค่ะ หรือว่า monster ที่มันถือกุญแจนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยปลดล็อกประตูถัดไปค่ะ เป็นประตูที่อยู่ใต้ดินที่อยู่ลึกลงไปเรื่อยๆนะคะ เราจะต้องลงไปให้ลึกกว่านี้อ๋อหนูไม่อยากฆ่ามันเลยสงสารมันนะแต่ว่าหนูมันดุมากเลยอะ
มันจะมากัดพวกเรานะ
ระหว่างทางเราก็เอา pickaxe ขุดทองไปด้วยเนาะ ทองนี้ก็เอาไปขายได้เหมือนกัน
เฮ้ยหน้าอะไรอ่ะนั่นมันประตูนี่นะเจอประตูแล้ว
เจอประตูลับที่จะลงไปลึกกว่านี้แล้วแหละ แต่ว่าจะต้องหากุญแจก่อนเนาะ
แล้วกุญแจอยู่ที่ใครอ่ะ
อยู่ที่เจ้าพวก monster ไง ว่าแต่ว่าตัวไหนมันถือกุญแจนี่แหละ
น่าดิ
โอ้โอ้ยจะเอาชีวิตไม่รอดก็งานนี้นี่แหละเอ้ย ถ้าเราตายนี่เราจะต้องขึ้นไปเอาของข้างบนใหม่เลยนะ โอ้โห เพียบเลย มาจากไหนเนี่ย
โอ้โห มาปาร์ตี้กันหรือไงเนี่ย
มีเจ้าพวกซอมบี้อุ้ยซอมบี้เยอะมากเลยอะใต้ดินเนี่ย
เยอะแยะ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าประตูลับใต้ดินที่เนี่ย มันจะมีแต่พวกโหดๆนะเนี่ย โอ้โห แล้วเราก็มีแค่ของที่เป็นไม้ซะด้วยดี ยังไม่มีของที่เป็นหินด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวนะ ดูจากแผนที่แล้วเนี่ยพอดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เราไม่ดูดีกว่า
หลงแน่นอนบอกเลย
เพราะว่า มันอันตรายมากเลยอ่ะ เราต้องระวังตัวตลอด
น่าดิ
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
ไอตัวที่มันถือกุญแจ เฮ้ย ตัวนี้ยิงไฟได้หรอ
เฮ้ยระวังนะวิ่งไปนู่นแล้วว่ะ
มันน่าจะเป็นพวกผีนะ เอ้ยจะไปไหนเอ้ยเอากุญแจมา
ตัวนี้มันล่อหลอกเราใหญ่เลย
เอ้ยเอากุญแจมาจะวิ่งหนีไปไหน
มันวิ่งหันมามองทีแล้วก็วิ่งทีนะ
ไม่ต้องหนีเลยนะเอากุญแจมาเลยเอามาเดี๋ยวนี้
<laughs> ไร้กาดจุงเบย
<laughs> เราต้องฆ่ามันเพื่อที่จะเอากุญแจเนาะ
เย่ได้กุญแจแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปปลดล็อกห้องประตูใต้ดินอันถัดไปของเรากันต่อนะว่าแต่ว่าเราจะกลับไปทางเดิมตรงไหนเนี่ยเขาหลงทางแล้วเนี่ย
น่าดิอ้าวหลงทางอีกแล้ว
<laughs> เพราะว่ามันมีหลายทางมากเลยแล้วก็มีกับดักด้วยนะทางนี้หรือเปล่าพี่เคนขุดไปขุดไป
<laughs> ตอนนี้ก็สะสมอาหารกันนะ
เราจะไปซื้อของเพิ่มนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปหรอกเราจะลงไปลึกกว่านี้เราจะใช้กุญแจอันนี้แหละไขแล้วก็โดดลงไปอีกลึกลงไปอีกเฮ้ยเจอบอสบอสเป็นตัวอะไรอ่ะยักษ์ออกเหรอ
เอาเฮ้ย เฮ้ย ดูดิมันมีห้อยลูกมาข้างหลังด้วยอ่ะเนี่ยแม่ลูกอ่อนนี่นะ
เฮ้ยมันเป็นพ่อลูกอ่อนหรือเปล่าเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยเหรอโอ้โห ห่วงลูกมากดูดิถือไม้ตะบองมาจะฟาดเขาอ่ะเฮ้ยวิเคนเขาจะตายปะเนี่ยมีเลือดอยู่แค่ 4ดวงเองโอ้โหไม่น่ารอดนะเนี่ย
เฮ้ยต้องช่วยกันลุมแล้ว น่าดิเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่แน่นอนเลย
โอ้โหดูมันถือตะบองมาดิ
ปกติหลอดเลือด10ดวงเนี่ยมันก็จะไม่รอดอยู่แล้วนะนี่เหลือแค่4ดวงเองเหรอโอ้ยอะไรจะกดดันขนาดนั้น
ให้ได้ลุ้นไงลุ้นเยอะๆ
โอ้ยอันนี้ไม่ต้องลุ้น
<laughs> ตุยทีขึ้นไปข้างบนใหม่เลยนะ
<laughs> อันนี้สู่ขิดก่อนแน่นอนแล้วก็จะได้ของกินมานิดหน่อยเนาะขาไก่เหรอก็ยังดีอ่ะแต่ว่าตอนนี้เราได้ทองเยอะแล้วนะแต่ว่าเรายังขึ้นไปไม่ได้อะดิได้กุญแจสีทองมาด้วย
อ๋อหอเราต้องลงไปต่อเหรอ
ใช่เราต้องลงไปที่ประตูลับชั้นใต้ดินต่อแต่ว่าเราต้องลงไปลึกกว่านี้นะ
แล้วมันจะรอดเหรอเนี่ย
โอเคเราจะลงไปแล้วนะหวังว่าคงจะไม่เจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์แล้วทำให้เราตายทันทีทันใดอะนะ
ลองไขดูดิอ๋อหอทะเลทรายเหรอ
อ๋อลึกลึก เหมือนจะอยู่ในปราสาททะเลทรายยังไงอย่างนั้นเลยแหละอ๋อแมลงเห็บเหรอมันคือเห็บหรือหมัดเนี่ย
เฮ้ยมันคือเห็บทะเลทราย
มันน่าจะเป็นเห็บทะเลทรายใช่ป่ะตัวใหญ่ขนาดนี้น่าจะดูดเลือดเราหมดตัวเนี่ย
เฮ้ยขนลุกจุงเบย
ข้างหน้า มีเปล่าเห็บเนี่ยอ๋อพี่แค่มันมีมัมมี่อ๋อมันเป็นซอมบี้มัมมี่อะเนาะ
เฮ้ยนั่นมันอนูบิสนี่นะ
จะโหดเป้าโอ้โห
โอ้โห
มีอาวุธในมือด้วย
ระวังนะอ้อมโอ้ยเทพมาเอง
เดี๋ยวเขาก็จะตายเหมือนกันพี่เคน
น่าดิ
โอ้โหดูดิมีแต่ลาวาทั้งนั้นเลย
ฝากที่เหลือด้วยนะ
รู้สึกว่าถ้าเรายังไม่ได้อัปเกรด pickaxe ของเราเนี่ยเราจะตอกทองที่นี่ไม่ได้นะโอ้ยทำไงอ่ะงั้นก็ต้องเอาทองไปแลกของให้ได้ก่อนนะ
เฮ้ยอ้อมนี่ไงกระบองเพชรมันกินได้เห็นป่ะมันมีดอกอยู่ข้างบนน่ะ
ไอตัวนี้มันปายาได้ดูดิโอ้ยต้องรีบหาอาหารเสริมแล้วโอ้ยนี่ไงอาหารของเราดอกกระบองเพชร
โอ้ตัวเย็นแน่นอนเลย
อ๋อเขาให้กินดอกกระบองเพชรเป็นอาหารได้
ใช่แล้ว
ให้ยังชั่วหน่อยนึกว่าจะไม่มีข้าวให้กินซะแล้ว เอาละพี่เคนทางนี้
แต่ตอนเก็บมันอันตรายมากเลยนะเดินไม่ดีนี่เลือดลดแทนเลยนะ
เราจะตะลุย map ไปเรื่อยๆเนาะตะลุยลงไปให้มันลึกลงไปเรื่อยๆลองลงมาดิมีอะไรเปล่าไม่มีมีแต่ของกินโอ้ยดูดิเก็บลูกกระบองเพชรแล้วแบบว่ายังจะโดน damage จากหนามกระบองเพชรอีกอะ
อันตรายมากเลยอะ
เลือดลดลงไปอีก
แล้วลองคิดดูดิเลือดเรามีอยู่ที่4 ขีดอะโดนอันนี้ไปครึ่งขีดก็แย่แล้วอ้าวเฮ้ย
ฮะดีว่าโอ้ นอนทะเลทราย
อะไรนะ โอ้โหดูเขี้ยวมันดิ
โอ้โหตัวแค่นี้ยังกัดเจ็บขนาดนี้เลย
จะตุยยัง
โอ้โหเหลืออยู่ขีดเดียว
โอ้โหตายแล้ว
โอ้โหมีตั้งหลายรู
เนี่ยไป
เราจะไปรูไหนดีอะ
<laughs> บริจาคอาหารให้นะ ไหวไหมเนี่ย
ค่อยๆไปนะพี่เคนเอ้ยมันกัดที่สองที่ตายเลยนะ
บอกว่ามันจะไม่ขึ้นมาอีกนะ
มันขึ้นอยู่แล้วแหละ
จริงดิ
พอมาใกล้ๆมันก็จะขึ้นนะ
เออเฮ้ยเออมันขึ้นข้างหลังพี่เคนนะทำไงอ่ะ
ก็ฟันมันดิฟันมัน
เฮ้ยนี่นะนี่นะแต่เองตายซะไอ้หนอนบ้าเนี่ยเฮ้ย
เก็บเหรียญทองไว้นะ
อย่าให้เอาจริงนะ
<laughs> อันนี้คือเอาจริงแล้วเหรอเฮ้ยไฟดูด
<laughs> มันเอาจริงไม่ใช่เราเอาจริง
มีความรู้สึกเดินแล้วมันหนืดๆน่ะเหมือนมีไฟดูดเลยอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
เอาให้เขาตาย <laughs> สู้คิดแล้วตุยเย่
อ้าว <laughs> ไปซะแล้ว โอ้ไม่นี่ขึ้นมาข้างบนใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ไหนๆก็ตุยเย่แล้วว่าเรา
มาช้อปปิ้งกันดีกว่านะ
มาซื้อของดีกว่าอัปเกรดอุปกรณ์ของเรากันสักหน่อยเนาะรู้สึกว่าอุปกรณ์ที่เป็นไม้ของเราเนี่ยมันไม่พอนะเราจะต้องใช้เหรียญทองในการอัปเกรดอุปกรณ์ของเราอ๋อโบเบไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
โอ้โหพ่อค้าหน้าเรือจุงเบย
เราแลกได้เป็นพวกอุปกรณ์หินใช่เปล่าเนี่ย
ได้แค่นี้เหรอเนี่ย
อ๋อได้พวกหินนะพี่เคนดูดิ
โอ้โหเป็นลมแปลบ
ชุดเกาะก็เป็นชุดเกาะหินนะ
อย่างนี้ต้องตายกันอีกกี่รอบเนี่ย
อ๋อหินมันเอาอยู่ไหมเนี่ยเราต้องลงไปอีกรอบปะเนี่ยดูดิไกลมากเลย
เฮ้ย ลงมามันไม่เหมือนเดิมนะ
ใช่มันอาจจะแรนดอมไง
ดูนี่ลงมาเจอเห็ดน่ะ
มันคงแรนดอมมั้ง
เฮ้ยน่ารักจุงอ้าวเฮ้ยเฮ้ยลงมาก็ติดพิษแล้วโอ้โหแย่แล้ว
มันคือเห็ดพิษ อ๋อมันระเบิดพิษใส่เราได้
โอ้โหไม่น่าเจอเลย
ไอ้เจ้าซอมบี้พวกนี้เราเจออยู่แล้วไม่เป็นไรขุดทองไปก่อนละกัน
โอ้ยต้องสะสมตังค์ด้วยนะเนี่ย
อันนั้นธรรมดาอยู่แล้วต้องสะสมตังค์ด้วยเอาชีวิตรอดด้วยเฮ้ยค้างคาวดูดเลือด
เอาชีวิตไม่รอด
ไม่รอดเป็นรอบหนึ่งแล้ว <laughs> ตอนนี้เราจะลงไปอีกขั้นหนึ่งเนาะผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเปลี่ยนไปนะ
น่าดิเมื่อกี้ลงมาไม่ได้เจอของแบบนี้นี่นะ
มันอาจจะแบบรีใหม่ก็ได้
โอ้โหอะไรนะ
เฮ้ย ดาบผีสิง
ผีหลอก
อุ้ยดาบมันมีชีวิต
เฮ้ยโอ้โหตีแรงด้วย
ดาบมันเป็น monster อ๋อแถวนี้ monster เยอะมากเลยอะ
โอ้ยเกือบตุยนะ
ถ้าไม่มีโกเบอรี่นี่ก็แย่นะ
นึกว่ามาถึงก็ตุยนะ
<laughs> ต้องหาดอกกระบองเพชรกินเนาะพี่เคนโอ้ยเจ้าเห็บยักษ์มาอีกแล้วเหรอ
โอ้โหมากันบ่อยเหลือเกิน
โอ้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
ตกลงมันคือเห็บหรือมันคือแมลงสาบกันแน่เนี่ย
เพราะว่าเราสองคนไม่น่ารอดแล้วล่ะ
น่าดิพี่เคนก็ว่างั้นแหละ
ดูดิ เราลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็เจอกับอะไรบางอย่างที่มันสะดุดตาเรา
เฮ้ยกล่องเหรอ
ใช่แล้วสะดุดมากเลยแทบจะสะดุดตกลงไปเลย
แล้วก็กระโดดร่วงลงไปเลย
เพราะว่ามันมีสมบัติเหรียญทองให้เราเก็บอะเนาะ
เขาเรียกว่าความงกไม่เข้าใครออกใคร
มันต้องเก็บอยู่แล้ว แล้วเราก็เดินไปข้างหน้าต่อแล้วเราก็พบกับแมงป่องยักษ์
โอ้โห
อ๋อดูใช้แล้วนั้นเนี่ยเราเนี่ย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะ
ว่าแค่นี้มันยังไม่คารนามือเราหรอกเราไม่ยอมแพ้หรอกแค่นี้เราจะต้องไปต่อ ไปแบบว่าเท่าที่เราจะไปได้นะถ้าตายบ่อยก็ไม่ไหวอะ
น่าดีถ้าตายบ่อยขึ้นไปข้างบนใหม่นะ
ขี้เกียจกลับมา <laughs> มันต้องกลับไปกลับมาหลายรอบมากไหวนะตรงนี้เราบอกว่าสามารถค้นพบห้องสมุดเหรอ
อ๋อหอนั่นมาอะไรกันเนี่
ตรงนี้มีกับดักลาวานะเราต้องค่อยๆแบบกระโดดมาเนาะ
ย นั่นมันออบบี้เหรอ โอ้โหแล้วไปกระโดดยังไงเนี่ย
เฮ้ย อยากได้สมบัติน่ะเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าจะอัปเกรดชุดเกราะของเราได้นะ
อุ้ยรอพี่เคนด้วยโอ้โหแคบจุง
มีความรู้สึกว่าแถวนี้ลาวาเยอะมากเพราะว่าเป็นถิ่นของทะเลทรายอะเนาะ
มีความรู้สึกว่าพี่เคนกำลังจะว่ายน้ำปุ๋มแปม
อันน่าเขาเชื่อพี่เคนกระโดดผ่านอยู่แล้วมันทุบไม่ได้พี่เคนมันเป็นกับดักนะเฮ้ยเมดูซ่า
ฮะไปดูซ่าเหรอระวังนะ
แย่แล้วเมดูซ่าเมดูซ่ามา
เฮ้ยอย่าไปซ่ากับมันนะ
โอ้เขาจะเป็นหินแล้วเขาจะเป็นหินแล้วเขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้วโอ้ เขานี่เขายังไม่ตายเหรอเนี่ย
โอ้ยนึกว่าตัวเย่กลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
นี่เขายังมีชีวิตอยู่เหรอโอ้โหเกือบกลายเป็นหินเลยไหมล่ะเราโอ้ยดีนะเนี่ยเราไม่ชอบมองหน้าผู้หญิงอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ใจหายแวบเลย
อย่าพาผู้หญิงที่มีงูอะไรอยู่บนหัววิเขาเจอประตูแล้ว
ใหญ่แล้วกุญแจ
เขาเจอประตูลับใต้ดินถัดมาแล้วแต่ว่า
แต่กุญแจไม่มีอ่ะ
กุญแจยังไม่เจอดิ
เดี๋ยวพี่เคนเฝ้าทางไว้ให้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาก่อนไอ้ตัวไหนมันถือกุญแจไว้เนี่ย ยังไม่ปรากฏตัวเลยนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะนะโอ้ไฟดูดหนืดจังเลยอะ
ป่านนี้มันวิ่งหนีเราไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ย
มันยังไม่เจอเลยมันจะวิ่งหนีเราได้ยังไงข้างล่างนี้ไม่มีอะแถวนี้โหนอนทะเลทรายเยอะมากเลยจำไม่ได้ว่าอันไหนมันโผล่มาแล้วนะ
ระวังนะจะตัวเย่ไม่รู้ตัว
นี่มันมีห้องลับใต้ดินให้ลงไปอีกแล้วล่ะโอ้โอ้ลงมาหาที่ตายปะเนี่ยโอ้นี่ลนหาที่ตายชัดๆเลยโอ้เพียบเลยโอ้โหมัมมี่เฮ้ยเขาเจอแล้วคนถือกุญแจ
ฮะเจอแล้วเหรอชโย
แกหนีนะ หนีไปไหนไปกลับมาเราก็เจอคนถือกุญแจดอกที่สองอะนะแล้วเราก็ไม่ปล่อยให้มันรอดเนื้อมือของเราไปได้เราจัดการมันแล้วเรียบร้อยเราก็ได้กุญแจจากมันมาพร้อมกับหีบสมบัติอีกเล็กน้อยเขาบอกว่ายังไงก็คุ้มนะคุ้มที่จะลงทุนลงมาแล้วกันนะแต่ว่าเราโชคดีแล้วกันนะไปพี่เคน
ไปได้เวลาเปิดประตูใหม่แล้ว
ลงต่อ เอาจ้าไขกุญแจนะเอฟโอ้โห
เฮ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ย
พอโดดลงมาก็เจอบอสเลย
อ๋อหอมอสอะไรอ่ะ
มันเป็นบอสเป็นงูยักษ์
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
มันคืองูยักษ์หรือว่านาคีอ่ะ
งูเหรอโอ้โหตายเลย
เคยเห็นนาคีเปล่านั่นน่ะมันตัวนาคีเห็นไหมล่ะโอ้
เป็นลมแปลบโอ้โห
ยาวมากเลย
ตัวยังใหญ่เลยอ้อม
เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันฟักไข่ระเบิดได้ด้วยนะ
คำเดียวหมดตัวเลยนะ
เราจะลูดเสาลงไปเลยเปล่า
ไหวเหรอกลับขึ้นไปข้างบนใหม่ได้ไหม
เฮ้ยมีลูกงูด้วยเหรอ
โอ้ยยังมีลูกงูอยู่เนี่ยโอ้โหตายแล้ว
อ๋อมีแม่ยังมีลูกอีก <laughs> แล้วเราก็ต้องเผชิญหน้ากับเจ้างูยักษ์นาคีเหรอเราคิดว่าเราจะรับมือมันได้หรือเปล่านะ
ไม่มีไข่ด้วยอ่ะ ไม่น่าได้นะ
โอ้โหดูหัว แล้วมันจะชกหัว
โอ้โหดูเขี้ยวมันดีเห็นลิ้นมันเปล่า
เขี้ยว อันน่า เราจับมันถลกหนังเลยดีกว่านี่เลยตีตูดมันก่อนเลย
หมดนี่กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ทำไมหางด้วนวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไข่ระเบิดเหรอโอ้โหตีก้นมันอยู่มันออกมาไข่มาเป็นไข่ระเบิดเฉย
มันอุนจิออกมาเป็นไข่ระเบิดอ่ะ
อ๋อพี่เคนรู้แล้วอ้อมเราต้องตีตัวให้ตัวมันแตกทีละข้อไง
ใช่เราต้องฆ่ามันให้ขาดทีละข้อนะแต่ว่าปัญหาคือมันมีไข่ระเบิดด้วยอะดิ
โอ้โห น่าดิพอมันกำลังจะตายมันก็จะออกไข่มาเฉยเลย
ว้าวโอ้อันนี้อีกหลายบล็อกนะเนี่ย
เฮ้ยขาดแล้วขาดแล้ว
เริ่มขาดแล้วใช่ไหมอุ้ยเกือบตายโอ้โอ้มันจะชกมันจะกัด
เอาอาหารเปล่าอุ้ยอุ้ยมาแล้วนี่แน่
โอ้ โอ้ยระวังข้างหลังงู
เฮ้ยไอ้เจ้าตัวเล็ก
ลูกงูลูกงูอุ้ยธนูใช้ได้ผลไหมเนี่ยต้องลองดูก่อนนะมีอาหารก็มีจำกัดซะด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าแล้วก็ใช้ธนูยิงซะเลย
แล้วก็มืดไปเลย
แล้วก็มืดหมดละหมดแม็กละเราต้องใช้ดาบแทนละโอ้มันมีไข่ creeper ด้วยเหรอ
เฮ้ยไข่เปลี่ยนสีด้วยมันแรงขึ้นเหรอ
ไม่รู้มันอาจจะมีหลายสีก็ได้
มันกำลังจะตายดิโอ้โห
ระวังมันกัดข้างหลัง
มันตายไปกับพี่เคนเรา
มันเหลือไม่กี่บล็อกเอง
อุ้ยมันโหดขึ้นนะเนี่ย โอ้โห
มันแยกหัวได้ด้วยนะพี่เคนระวังนะมันแยกชิ้นส่วนได้ด้วย
น่ากลัวตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หัวไปทางหางไปทางได้ด้วยนะ
อยู่ดีมันก็งอกหน้าอีกหน้านะ
เหลือ2บล็อกเองโอ้ยมันจะเห็นเราไหมอ่ะมันจะหนีไปไหนเนี่ยมีแค่2บล็อกเองมันจะเลื้อยไปไหนเลื้อยอยู่นั่นแหละ
น่าดิ อย่าสร้างความลำบากให้เราเลย
เลื้อยหลายรอบแล้ว
ยอมตายดีๆเถอะ
มันไม่ยอมหรอกมันจะกินเราก่อน <laughs> อ๋อพี่เคนขอบคุณมากสำหรับโกเบอรี่
เป็นไงยังไหวอยู่วะเนี่ย
พี่เคนก็คอยเสิร์ฟอาหารให้เขาละกันตอนนี้เขาต้องเสี่ยงตายแล้วล่ะ
แต่มันจะหมดสต็อกแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะโอ้ยเขากินไม่เปลืองหรอกนะโอ้ยชนะแล้ว
อีกนิดเดียว เย้เชียว
โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไอ้เจ้างูนาคีนี่ตัวมันใหญ่จริงๆนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ ใจตกไปที่ตุ่มนะ
ดีเนี่ยเคยเล่นมาก่อนแล้วอ่ะพวกทไวไลท์อ่ะ
โอ้โห ลงไปอีกอ่ะเนี่ย
โอ้พี่เคนนี่มันเข้าเขตหิมะเหรอ
อุ้ยข้างบนก็ร้อนข้างล่างก็หนาว
ตอนนี้เราก็มาเจอกับเจ้าค้างคาวอะไรอ่ะค้างคาวหัวกะโหลก
เฮ้ย มีหัวกะโหลกด้วยหัวกะโหลกบินได้
เขาบอกว่าเจ้าพวกนี้แสบมากเลยนะเพราะว่าเจ้าพวกเนี้ยมันลอบกัด ข้างหน้ามันอาจจะมีตัวแปลกประหลาดอยู่นั่นล่ะ
จะได้นะขุดทองไม่ได้จะต้องไปอัปเกรด pickaxe ก่อนเนี่ยอ้าวอ้อมไปไหนแล้ว
โอ้โอ้ตกหิมะ โอ้นี่คือไข่ยังเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ล่วงลงมาเฉยเลย
เฮ้ยคนถือกุญแจ
อ้าวเจอเลย <laughs> โชคดีจุงเบย
เอาขึ้นมาเลย แล้วเราก็เจอคนถือกุญแจคนที่3แล้ว
เย้ชโย
แต่ปัญหาก็คือประตูใต้ดินบานถัดไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะ
น่าเลยยังไม่เจอเลยอ่ะ
แถวนี้ก็ไม่มีแต่ว่ามีน้ำผึ้งให้เรากินนะก็ยังดีกว่าไม่มีของกินนะ โอ้ยมันจะเจอตัวอะไรอีกไหมนะไอพี่เคนมันดูเงียบๆยังไงพี่คนนะเนี่ยข้างหน้าเดี๋ยวเขาไปดูข้างหน้าดิได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไอ้ยักษ์ออกมันหลบอยู่ในถังไม้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยก๊อบบินนี่นะมันอยู่ในถังไม้เหรอ
เออก๊อปปิ้นก๊อปปิ้นใช่ใช่ก๊อปปิ้นออกมาได้แล้วเอามันตายแล้ว
ระวังนะนี่นี่แน่
นี่ไม่ปลอดภัยซะแล้ว
โอ้ยมันอยู่ซะเนียนเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
โอ้ยอ้าวพี่เคนติดพิษเฉย
เฮ้ยมีใครรอบกัดแล้วเหรอ
น่าดิไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
เราเดินสำรวจอยู่ในถ้ำหิมะแล้วก็ยังไม่เจออะไรที่มันแปลกประหลาดออกไปนอกจากเจ้าค้างคาวหัวกะโหลกนี่นะแต่ว่ามันตื้อชะมัดแล้วล่ะมันไม่น่าจะมีตัวเดียวมันน่าจะมีสมัครพรรคพวกของมันเพิ่มมากกว่านี้นะ
แล้วประตูอยู่ไหนอ่ะอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ประตูต้องลงไปลึกกว่านี้ละมั้งไปดูข้างล่างดิ
อุตส่าห์ได้กุญแจมาแล้วเนี่ย
เอ้ยข้างหลังระวัง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยอัศวินเหรอ
ตะวินน้ำแข็งเหรอ
อุ้ยนี่ต้องลุ่มต้องลุ่มอ้าว
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหนี่แรงจุง
ถ้าตายนี้ตายคู่เลยนะเนี่ยโอ้ไม่คุ้มเลยอะดูดิ ไหนลองดูดิว่าเราเอาทองเนี่ยมาแลกได้เปล่าเราลองแลกอาวุธกับชุดก่อนดูแล้วกันเนาะ ออกมาก็จะได้เป็นเหล็กใช่ไหมมันแลกได้ทีละขั้นเท่านั้นเพราะว่าเงินเรามีพอแค่นี้โอ้ยนี่ไงชุดเกราะเดี๋ยวนะเงินมันพอแค่ดาบเหล็กเท่านั้นน่ะ
อ๋อ ถึงขั้นหมดตัวเลยทีเดียว โอ้ยคุณลงขายแพงจุงเบย
เฮ้ยรู้สึกว่าเขาจะขายของแพงขึ้นนะเนี่ยของที่สะสมมาเนี่ยมันไม่พอ
แล้วตีแรงขึ้นมาอีกหนึ่งแน่เลย
ใช่มีแรงขึ้นมาอีกหนึ่งเองอะ
โอ้ไม่
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราไปพักก่อนแล้วกันเนาะก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เอาชีวิตรอดในประตูลับใต้ดินพิศวงไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ไปแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย